สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเจอกับข้าวนอกนาอีกแล้วค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับนะคะ พี่น้องเข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ข้าวนอกนา มาทำงาน ตอนเช้าตอนนี้9:30แต่ยังไม่ถึงเวลาทำงานข้าวนอกนาทำงาน เริ่มตั้งแต่10 โมงแต่ก็มาเร็วเหมือนเดิม เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆค่ะพี่น้องขาวันนี้ข้าวนอกนามาทำงานมีลูกค้าคนใหม่ address ใหม่ค่ะ สถานที่ใหม่บ้านลูกค้าคนใหม่ค่ะพี่น้องข้าวนอกนาเขาไม่รู้ว่าตรงไหนนะเขาขับรถมา บังเอิญมาที่ตึก ลืมไปว่าตึกที่พี่สาวข้าวนอกนาอยู่อ่ะพี่สาวที่เนเธอร์แลนด์ที่เขาป่วยอ่ะนะอยู่ตรงนี้ก็ขับ ทอมทอมก็พามาตรงนี้ข้าวนอกนาตกใจค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ตอนเช้าข้าวนอกนาคิดถึงพี่สาวมากเลยค่ะพี่น้องคิดถึงเขานะคะ คิดถึงข้าวนอกนาจะส่งรูปหัวใจแล้วก็ส่งจูบทุกวันเลยตอนเช้า แล้วบังเอิญวันนี้ข้าวนอกนา ตื่นขึ้นมาข้าวนอกนาคิดถึงข้าวนอกนาก็ส่งข้อความไปถามว่า วันนี้ฉันไปหาคุณได้ไหม6 โมง เวลา6 โมงถึง6:30ระหว่างตรงนั้นเขาก็ยังไม่ตอบแต่เขา ทุกวันที่ข้าวนอกนาส่งไปนะพี่น้องข้าวนอกนาส่งจูบแล้วก็ส่งหัวใจไปให้เขาก็จะอ่านแต่ไม่ตอบเพราะว่าแฟนก็บอกแล้วครั้งสุดท้ายว่าเขาไม่อยากเห็นใคร ทั้งหมดเลยก็ไม่อยากเห็นเพื่อนไม่อยากเห็นใครไม่อยากเห็น อยากเห็นแต่แฟนเขาคนเดียวค่ะพี่น้องค่ะเขาก็เลยไม่ตอบแต่เขายังอ่าน ข้าวนอกนาเขาหุ่นใจว่าเขาอะยังมีชีวิตอยู่แต่แฟนเขาบอกแล้วแหละว่าถ้า เขาบังเอิญเขาจะต้องเสียชีวิตไปในเร็วๆนี้แฟนเขาจะส่งกล่าวมาบอกข้าวนอกนาว่าเสียชีวิตแล้ว ถึงข้าวนอกนาส่งรูปหัวใจแล้วส่งจูบไปทุกวันทำไมรู้ไหมคะพี่น้องข้าวนอกนาอยากรู้ว่า ความเคลื่อนไหวเป็นยังไงของเขาเขาอ่านข้าวนอกนาก็อุ่นใจที่เขาเปิดอ่านเขาอ่านทุกครั้งที่ส่งรูปหัวใจไปค่ะ แล้วบังเอิญวันนี้ดูสิครับพี่น้องข้าวนอกนามาทำงานตึก ที่พี่สาวอยู่เนี่ย ลูกค้าคนใหม่ ลูกค้าคนใหม่ พี่สาวอยู่ชั้นที่6ข้าวนอกนาอยู่ ข้าวนอกนาที่มาทำงานน่ะนะที่ บ้านเลขที่อ่ะ อยู่ชั้นล่างชั้นที่5ค่ะพี่น้องค่ะข้าวนอกนาเห็นแล้วแหละว่าตรงไหนห้องไหน โอ้ยเศร้าจังเลยค่ะพี่น้องค่ะเศร้าจังเลยข้าวนอกนาคอยพี่สาวข้าวนอกนาก็วนมานะตรงนี้วนมาดูบ่อยเลยเพราะว่ามันอยู่2 กิโลครึ่งไกลจากบ้านข้าวนอกนาแล้วข้าวนอกนาก็เดินตอนเย็นๆออกกำลังกายก็เดินผ่านมาข้าวนอกนาก็ถ่ายรูปให้เขาว่าฉันเดินผ่านมา ที่ข้างบ้านของคุณ เพราะว่าเมื่อก่อนเราเดินผ่านมาบ่อยแล้วเขาก็จะคอยลงมาคอยกับน้องหมากับเคียร่าค่ะพี่น้องค่ะลงมาคอยกับเคียร่า กับน้องหมาของเขาคอยข้าวนอกนาเพื่อที่จะเราไปเดินด้วยกัน นั่นเลยค่ะพี่น้องเศร้ามากเลยอ่ะ เศร้ามากเลยมาทำงานตึกนี้ ตึกที่พี่สาวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ไงคะจะมาอัปเดตวันนี้ตอนเช้าๆมาอัปเดตให้พี่น้องทราบว่าพี่สาวอ่ะที่เขาป่วยอ่ะเขายังมีชีวิตอยู่แต่เขาไม่อยากเห็น ใครทั้งสิ้นแล้วค่ะพี่น้องไม่อยากเห็นใครทุกคนเพื่อนเขาหรือว่าใครหรือทุกคนเขาไม่อยากเห็นแล้วคนที่นี่เขาไม่อยากเห็นแล้วถ้าเขามีทุกข์อย่างนั้นนะคะพี่น้องเพราะว่าเขาไม่ happy แล้วกับชีวิตเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาจะเสียชีวิตนะคะพี่น้องค่ะนั่นแหละเศร้าจังเลยอ่ะเข้านอกนามาทำงานตึกนี้จึงมา <laughs> อยากมาบอกกล่าวค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยว <laughs> อยากมาบอกกล่าวเดี๋ยวให้ดูตึกหน่อยหนึ่งที่เข้านอกนามาทำงานกับพี่น้อง เศร้ามากๆเลยอ่ะ พูดไปก็อยากร้องไห้แหละพี่น้องแต่ มีแต่เรื่องเศร้าตอนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ดวงตกหรือยังไงก็ไม่รู้นะพี่น้องนะคนเรานะบางช่วงชีวิตนะมันมีทั้งสุขทั้งทุกข์นะพี่น้องนะชีวิตของคนเราใครมันจะมีสุขไปตลอดนะ ทุกข์แต่ก็เราก็อย่างที่เข้านอกนาบอกว่าเราต้องเข้มแข็งค่ะพี่น้องเราต้องชีวิตต้องเดินต่อไป ต้องเข้มแข็งเข้มแข็งมากที่สุดโดยเฉพาะข้าวนอกนานะคะพี่น้องข้าวนอกนาเป็นคนที่เข้มแข็งมาก แล้วเศร้ายังไงเสียใจยังไงไม่เคยได้ร้องไห้เลยไม่เคยได้ร้องไห้ เดี๋ยวเวลา ข้าวนอกนาเล่าชีวิต ของตัวเองนะ เรื่องของเล่าชีวิตของตัวเองข้าวนอกนาจะบอกพี่น้องว่าทำไมข้าวนอกนาไม่เคยได้ร้องไห้นะคะพี่น้องแต่ก็อยากร้องไห้ มันอยู่ในหกแต่ไม่เคยร้องไห้จะพูดแบบยิ้มยิ้มอย่างนี้ตลอดเลยค่ะพี่น้องโอเคนะคะคลิปนี้มาอัปเดตให้พี่น้องทราบเรื่องพี่สาวแล้วก็มาทำงานตึกนี้เศร้าใจจังเลยกับพี่น้องเศร้าใจมากเลยเศร้าใจจังเลยที่มาทำงานตึกบ้านที่พี่สาวอยู่ก็เมื่อก่อนก็มา ทำอยู่ตรงนี้แหละมาช่วยเขา แต่ตอนนั้นไม่รู้สึกว่าเป็นลูกค้านะตั้งแต่เข้าวันแรกเลยไม่เคยรู้สึกว่าเป็นลูกค้าเลยรู้สึกว่าเป็น ใครก็ไม่รู้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นทุกอย่างกับพี่น้องตั้งแต่เห็นครั้งแรกอ่ะมันคลิกอย่างที่บอกอะค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวสักครู่ข้าวนอกนาก็ต้องขึ้นไปบ้านลูกค้าข้าวนอกนาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคลิปบอกกล่าวนะคะ พี่น้องถ้าพี่น้องชอบ คลิปนี้นั้นของข้าวนอกนานะพี่น้องอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ข้าวนอกนาคนนี้ด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี้แหละค่ะพี่น้องตึกที่พี่สาวอยู่ค่ะ ห้องพี่สาวอะอยู่ชั้น6อยู่ติดมุมเลยมุมซ้ายมือนั่นอะซ้ายมือนะคะพี่น้องค่ะ ต่างฝั่งซ้ายมือ ที่ข้าวนอกนาเดินไปนั่นนะ นี่แหละตึก แล้วข้าวนอกนาก็ต้องมาทำงานตึกนี้ พี่สาวอยู่ชั้น6ข้าวนอกนามาทำงานชั้น5ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เศร้าจังเลยอ่ะ มาตึกที่พี่สาวอยู่